อย่าพูด ร้านกี่
เดี๋ยวพี่ขับให้
แย่งกูแทงกูจองละ
กูก็ต้องเสียเลือดเสียเนื้อหน่อยอะ
เหี้ยคอมเมนต์ไม่
ขับกี่ขวดแล้ว
ขวดเลยครับพี่
ตรงร้านอากาศ
มึงขับขายคุยอะไรของมึงไว้สัตว์ กูไปโทษนานมึงขายไปถึงยี่สิบขวด
พี่
ว่าไงเชือกน้อง
พี่คิดไหมผมขับส่งส่งเหมือนตอนที่พี่ขายดิ
อ่า
เจอรัวมากแต่มันเจ็บไม่หยุดเลยครับพี่
มึงจ่ายราคาเท่าไหร่
ห้าพันครับพี่
ใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่คนไทยอีกแล้ว
นั่นแหละผมก็สงสัย
เชื่อมันด้วยดิ
มันเป็นคนเหรอ
มันเป็นตัวอะไรนะ
ผมก็กำลังคิดอยู่ว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ผมตีมาติด มันติดได้ไงขนาดขายยาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังลำบากเลย
เมื่อกี้ตำรวจมาขิงบอกซื้อของพี่ตีไม้เจ็ดทีติดมึงว่าไง
กลับไปบอกว่าก็พี่นั่นแหละคนขายของให้เขา
ไอ้เชี่ยแม่งดวงดีจังวะไอ้สัตว์
พี่ดำพี่ดำบูคองรถได้อีกไหม
สี่ล้านไอ้เชือกเดี๋ยวมึงมึงเห็นมึงเห็นในดิสยัง มันมีตอนตีตายอีกนะมันมีตอนตีตายอีกนะ
มันมีแล้ว
บอกแล้วตีตายใส่ฟ้าลงอ่ะ
น้องมันอยากได้
ขาย
ไง
แต่น้องบีมมาเด็ดน้องบีม
พี่สนใจจะลดราคาอีกไหม
จังหวะตีน็อกเสร็จปุ๊บมันมีจังหวะ finish ต่อเอากระบองแทงเข้าคออย่างงี้ปะ
อารมณ์อะไรเงี้ย
เฮียโรบาโล
โลไม่มีน้อง
แบบ Mortal Kombat อะไรเงี้ย
เออ
คนดูบอกดิ้งว่าผมทักไอจีไปแล้ว
เขียนอะไรเงี้ย
กระบองเข้าตัวแล้วก็หมุนในท้องอะ
กระดึงกระดูกซี่โครงมาเลย
ใช่
สยิว
มึงจะซื้อเหรอไอเชือกมึงเปิดไม่ได้เหรอ
ไม่ผมเปิดไม่ได้ครับไม่แต่ผมซื้อแล้วใบหนึ่งผมน้องมันอยากได้อีกใบหนึ่ง
น้องไหนอะ
ไอเนยเนี่ย
สี่ล้านเนี่ย
จูก็อยากได้นะพี่สองฮะ
สี่ล้านเลยนะเนยถ้าสี่ล้านหมดฝันว่ะน้อง
คนในแก๊งสามล้านห้าเอา
สองล้านก็พอแล้วมั้ง
อุ้ยเฮียไม่ต้องเอาไอสัตว์เดี๋ยวราคาอนาคตขึ้นเป็นสิบล้านจะมาขอซื้อกูนะ
นานอนาคตจะถึงล้านหรือเปล่าล่ะ
เฮียตอนกาชามันปิดของมันมีจำกัดจิบหายแล้วขอโทษครับ
ขอโทษครับอยากได้
ของดิเฮียไอ้เหี้ย
ล้านห้าน่าสนใจนะพี่ขอสองวัน
เออก่อนเมื่อวานไอเวสนี่แหละไอเวสแก่จูนี่แหละเป็นคนบอกว่ามันหาเงินได้วันละล้านก็เก็บเหมือนแก๊งมันหนักๆนะ
แต่ไม่พูดคนเดียว
คนเลย
ไม่ได้เกี่ยว
ผมขอสองวันแต่ผมจะเอาเงินสามล้านห้าไปให้พี่
เอางี้ใครหาเงินเก่งก็พี่ก็ไปปรับ
คือหนึ่งล้านได้แต่แคปหมดก็ซียูเจอกันอ่ะคนพูดอ่ะ
พี่ดำอ่านแชทดิอะไรวะ
แคปหน้าตาเป็นไงอ่ะ
ถ้าโลกนี้ไม่มีแคป
อ่านอะไรมึงให้กูอ่านอะไรอ่ะ มึงให้กูอ่านอะไรอ่ะฮัลโหล
เอ็ก เอ ก็
เต้นสักท่าหน่อยมีคนเทปคิวให้น้องจะทำยังไงอ๋อเต้นสักท่าเหรอแป๊บนึงไอ้เพิ่มเต้นใช่ไหม กลางถนนเลย
จูพี่นี้ผมยัง
เต้นสักท่าใช่ไหม
พี่นี่ทุกวัน
นี่จูแม่บ่อยที่ผ่าน
โอเคพี่พี่เบาอยู่นะในวันนี้เนี่ย
เฮ้ยเฮียไปเอานี้
สักสักสามล้านน่าสนใจอยู่เนย
เดี๋ยวได้ชัดขึ้นไปไอ้ท็อป
แน่มึงจะด่ากูแน่ไอ้ เหี้ย
ถ้าราคามันแบบไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวสักเอฟเฟกต์มันมาเนาะ
พี่หาก่อน
ไม่พอให้มึงยืมนะน้อง
เอออันนี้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 
ขอสองวันนะพี่ผมน่าจะได้ตอนนี้ผมน่าจะได้
น้องบีเอานี้เอานี้เอานี้
พี่ต้องคืนในเวทก่อน
พี่ไปทำอะไรเสร็จก่อน
ก็บิดไอเวทอะขอไอเวทอะบิด
ไม่พี่ดำเขาตกลงแล้วไงว่าเขาดิวกับเราใบหนึ่งสามล้านห้า
เขามีกี่ใบพี่ดำเปิดได้กี่ใบพี่
แต่คนโพสต์ทวิตล่าสุดขายสามล้าน
เมื่อวานมีสองล้านสี่ครับ
ได้ยัง
มันยังไม่มีเอฟเฟกต์ไงพี่
อ๋อเอฟเฟกต์มาแล้วครับ
มันย้อนแสง
เอ็น พี ซี เหรอ
พี่ซื้อผมไปสามล้านตอนนี้มาราคาขึ้นป่ะพี่
กูจะทำรูปขายของมึงจะมาจอดทำไม
ไอ้สัสตัวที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 
ไอ้แม่สามล้านอ่ะน้อง
เออยืนอยู่กลางถนน
อยู่กลางถนนด้วยทำอะไร
ผมได้ของมาทำทุนนี่ไงรถเนี่ยพี่
อ่ะไม่ย้อนแล้วอันนี้
ไม่ทำกำไรดิ
ได้ยัง
เอ็น พี ซี ขายยาตัวใหม่นะในทวิต
มันเป็นไอ้นี่มันเป็นเป็นมันเป็นยาอะไรไม่รู้อ่ะมันกินแล้วมันดีดอ่ะ
ไม่พี่จะทำรูปขายของทำรูปขายของ
รอรอมันมันเป็นระบบใหม่นะไม่แบบว่ามีระบบขายคือระบบเทรดเนี่ยเลยกดกดใส่เลข
เกียระบบไหนวะนะ
พี่ว่า เอ พี ซี มันเยอะนะแต่เหี้ยแก๊งเราขายกันเหี้ยเหลือน้อยเลย
เข้าตัว
อุ้ยเขาเลิกกัน
เอาเหี้ย
เขาลำบากมาก
คนเลิกกัน
อย่างงี้ไอ้เวทปินชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมึงปัดทวิตดิปัดทวิตดิบอกเสียใจด้วยครับเสียใจด้วยครับเสียใจด้วยครับ
โอเคโอเค
อันนี้อันนี้อันนี้พวกมึงเหรอนี่พิมพ์เลยเสียใจด้วยครับเสียใจด้วยครับ
เฮ้ยอันนี้ภาพแปลกอันนี้ภาพแปลกเว้ย
อันนี้อันนี้เคมเหรอ
โตฟังก่อนเมื่อกี้ที่ไปประชุมมาหลักๆแล้วมีแค่เรื่องเดียวคือเรื่องเวลาไฟท์เนี่ยแก๊งชนแก๊งหรือครอบครัวชนครอบครัวที่มีสัญลักษณ์ครอบครัวหรือแก๊งเนี่ยเวลาชนกันน่ะตำรวจจะไม่ยุ่งนะแต่ตำรวจจะเข้ามายุ่งก็ต่อเมื่อมีคนปล้นมีคนจุ่มหรือว่ามีคนเอาศพออกเขาจะเข้าทันที เข้าใจใช่
ไฟ
ปะ
ไฟจะไฟจะไม่มีทางเอาศพออกได้ถูกป่ะพี่ถ้าเอาเอาศพออกปุ๊บตำรวจเข้ามาเกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหมายถึงว่าการทำงานของตำรวจเขาดิเราจะเอาออกก็ได้ เราจะเอาออกก็ได้เข้าใจไหม
อ่าเข้าใจ
ปล้นน่ะตำรวจจะมา
กดเลยไหมพี่
คนที่อื่น
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับลืมพิมพ์ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ที่ก๊อตแล้วถ้าเราอุ้มเอาศพออกตำรวจเขาก็จะตามคนที่อุ้มถูกปะ
เขาก็จะตามคนที่อุ้มถูกต้องถ้าเขาเห็น แต่ถ้ามึงไม่ปล้นเขาก็ไม่รู้
บอกดิ้งแล้วดิ้งตอบอย่างดิ้งตอบแล้ว
ถูกปะ
โอเค
มันก็ไม่ต่างจาก
ก็จะมีไอออนมาตลอดเลยนะ
ที่เราเคยอยู่หรอกเหมือนกันแหละ
อันแน่กูรู้แล้วรอบที่แล้วใครไม่แอบตก
พี่ท็อป
อันนั้นเลิกบอกด้วยไอ้ท็อปมึงอะไรเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
ท็อปเนี่ยเคมอย่างเดียวเลย
เรื่องอะไรมึง
คือท็อปจะนอกใจปื้มใช่ปะ
เล่น มาเปิดไม่อ่ะเสียเวลาแก๊งขยะ
โอ้โห
กดโพสต์บ้างดิไม่กล้าเล่นมาชนทำไม
ขายไม่ออกเลยครับพี่
โว้ยเอ้ย
หยอกหยอก
ผมถือเก้ามา
รับทองไง
เก้าอยู่
โดนโดนโดนเด็กรับของกูโดนเด็กรับของกูด่าพวกมึงอะ
เด็กเด็กเดินพี่ก๊อต
ของจีมานะ
คอซิต้าม่วงมันชนผมเอาไหม
เออเอาแม่งดิน้อง
โหลมารับหน่อยจุดงานใหม่
จีมาให้หน่อย
เฮ้ยเอาต่อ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 เหลือนต่อเหลือนต่อเหลือนต่อเสียใจด้วยครับ
วนจะครบลูปแล้วกูยังไม่เจอตัวเลยว่ะน้อง
ท็อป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 
ลั่นๆเนาะวันเนี้ย
พี่บอกแล้วว่า
ออกแล้วครับพี่
พี่บอกแล้วว่าเหลือนก็เหลือนเหลือนให้สุด
เลย
ท็อปนี่ไงเสียใจด้วยครับส่วนพวกผมโสด
เฮ้ยมึงทักไปหาศูนย์ศูนย์สี่สองสามดิเอากี่ก้อน
เกมครับ
เอาอะไรน้องไอ้เหี้ยเราพี่พี่สั่งมาให้เลือนก็เราแค่แค่เลือนเว้ยพี่เขาจะไหนพี่ขาย
เจ็ดเป็ดเสียใจด้วยครับเจ็ดเป็ด
เอ๊ะมันโค้งมันโค้งไกลเลยนี่มันหลบเลยนี่อยู่แลนด์เหลืองป่ะพี่
อยู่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 เอ้ยอยู่แถวนี้ที่แคปว่าไง
อ่าเดี๋ยวขายหมดแล้วพี่ขอยาเพิ่มหน่อย
เฮ้ยขายหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
พวกที่ถือยาอยู่เป็นสิบขวดยี่สิบขวดมึงไฟลุกตูดแล้วสินะใช่
คือไอ้เคี้ยปื้มอ่ะพี่ไปเปิดการชามซึ่งสำลีตั้งนานไอ้เคี้ยแม่งบอกปีหน้าพูดขายไปถึงสิบออกไปถึงยี่สิบ
ไอ้ปื้มใช่ไหมเนี่ย
มันมันไม่ออกจริงๆพี่มันเจก
มึงไปตีมันทำไม
ขึ้นครับ
ขึ้นขึ้นครับนะมัน reject ครับพี่ reject เขาถาม rate เท่าไหร่พี่ดำ
พี่ดำอยู่ไหน
แสนสอง
พี่ดำอยู่ไหนพี่
เนี่ยขับพายปื้มหนีตำรวจอยู่เนี่ยเฮ้ยเหลือต่อเหลือต่อเหลือต่อยินดีด้วยครับ
ว่าไอ้ทองมาเขียนแน่เลย
ไม่มึงพิมพ์ไปเลยบอกว่าเลิกกันวันไหนบอกด้วยนะครับ <laughs> ดีว่าไงบ้างไม่มีอะไรนึกว่าเรื่องอะไร
เจอเลย เอเอตีน ตีนตีนวะตีนรู้ไหนเฮียวิทย์มันพูดว่าอะไรบอกว่าเวลาที่มึงพิมพ์ว่าเลิกกันวันไหนอ่ะคือมึงน่าเชื่อถือสุดแล้วในแก๊งอ่ะ
แล้วรออยู่นะครับ
รออยู่นะครับ
เฮ้ยไม่ใช่กูไอ้สัตว์ กูไม่ได้พิมพ์เลยยี่นั่นใครวะ
ขนาดนี้เลยเหรอ
พี่พี่ตำรวจพี่ดามพี่
โอ้ย โอ้ยเฮ้ย
ระวังเกมนะครับ สวย
สวย
ไอเวทคู่หูมา
สวยงานนี้
เป็นเน็ตมาแล้ว
เขาถามรถได้ไหมพี่
ไม่ได้ถูกแล้ว
ไปมาทีมงาน ผมมาโรงพยาบาลบ้า
ไปท่าเรือโพทอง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 
รวยบ้าคนรวย
เฮ้ย
โรงพยาบาลบ้าแล้ว
โอ้ย
เขาถามมีกี่เม็ดพี่
เดี๋ยวลงข้างล่าง
ชิบหายแล้วมีเยอะมึงบอกเขามีมีเยอะบอกกูมีเยอะ โทษครับโทษครับโทษครับ
ของกูลืมเลยของกูลืมเลยน็อกเลย
สุสานสุสานเพื่อนดูสุสานเพื่อนดูไอ้ปืนกลับมาปืน
น็อกเยอะไปไปไปนัวหน่อยนัวหน่อยนัวหน่อย ฮัลโหลทุกคน
ไหนนัวไหนนัวไหน
สุสานสุสานสุสาน
ไปหมดสุสานน็อกเยอะสุสานน็อกเยอะ
กำลังไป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 
ไฟใหญ่นะบอก
ยำนะยำนะต้องมา
เฮ้ยเสียไม่ได้เสียไม่ได้งานนี้เสียไม่ได้
ห้าคนต้องมา
เสียไม่ได้เสียไม่ได้
ฟังฟังเราเราสนใจงานแก๊งก่อนจะรวมสุสานเร็ว
เร็ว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 เสียไม่ได้เสียไม่ได้งานนี้เสียไม่ได้
ไม่มีเสียนะ
เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
เร็วเร็วเร็ว
อุ้ย
ยังอยู่ยังอยู่พี่
ถึงถึงถึง
รอบนี้วัดผล
สองไม้ครึ่งสองไม้ครึ่ง
อัพไหม
สวยมาก
เอ๊ะแปลกๆอุ้ยรถจะพังนี่เบนเน็ตรถมึงจะพังนี่
ศูนย์สี่ศูนย์สาม
ออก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 
ออกแล้วเหรอ
ออกไหมให้ออกไหมให้ออกไหมไม่ให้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 
ไม่ออก
ไม่ให้ไม่ให้ออก
ไม่ออก
ไม่ให้ออกไม่ให้ออกไม่ให้ออก
หมด
แย่งยาวเราขายไม่ให้ออก
ไอ้ออกเขาให้ขอยเขาออก
เออ
เขาออกกันไว้
พี่คุยคุยตั้งนานเขาสองเม็ดพี่
เฮ้ยอะ
นั่นแหละพี่
สัตว์เอ้ย
แล้วนี่เคลียร์ยัง
ก็เขาถามเยอะไหมแต่เขาสองเม็ดพี่
จุดไหน
ไหนอะ
บอกไม่ให้ออกไม่รู้ไม่รู้
แล้วถามทำพี่อะไรวะเอาเยอะไหมไอ้มีเยอะไหม
ไม่ไม่
กวนตีนนะวะ
เขาเอาสองเม็ดเขาอยู่เลเบลด้วยพี่
โอเคเดี๋ยวไปขายก่อนงั้นมึงไปขายยารอ
เพื่อนเขาตี story อยู่ไอ้เหี้ยเขาบอกว่าเพื่อนเขาโดน
พี่ไปขายไอ้ใบเบฟนึงเดี๋ยวเจอแลนเขียวเดี๋ยวบอบอก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมึงฟังกูไอ้เหี้ยลง
แต่เขามาเล่น
ลงลงรถเท่ากับเตรียมใจ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องลงรถลงรถคือใส่ลงรถคือใส่
ลงรถคือเตรียมใจมาแล้วเว้ย
ตอนตอนแม่งจุดหมดเรายังโดนตี
เพิ่มบอกเขาทักมาหาพี่หนึ่งหนึ่งสี่แปดหกอ่ะ
อันไหนจุดหมดตีต่ออ่ะ
งั้นงั้นงั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเงี้ยไหมถ้าสมมติว่าแบบเขาขอออกสุดท้ายก็ช่าง
ก็ตีไปเออ
ก็ไม่สนละเพราะว่า
มึงฟังกูนะมึงฟังพี่นะถ้าเขาขอออกใช่ไหมมึงก็ไม่ต้องพูดอะไรมึงก็ตีเขาให้สลบแค่นั้นเองเขาลงมาเล่นแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขาวิ่งกลับไปขึ้นรถได้แล้วมึงก็ไม่ต้องไปไล่
ถูกถูกใช่เออใช่ใช่
เขาขึ้นรถถ้าออกเขาอยากออกก็คือเขาขึ้นได้ก็ให้เขาออกไปแค่นั้น
โอเคจะได้เข้าใจแบบเดียวกัน